สวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ คลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง เหมาะสำหรับท่านที่ต้องการฟังเพื่อผ่อนคลาย เราไปฟังเนื้อหาในคลิปนี้กันเลยดีกว่าครับ กับเรื่องนักธุรกิจ ช่อง Mask Fiction ตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหก กู้หนิงใช่ไหม ขาของคุณหายแล้วเหรอคะ สีไปอิงถาม อ๋อ ครับ ขาของผมหายดีแล้ว เคยิ้ม เขารู้สึกโชคดีทุกครั้งที่นึกถึงเรื่องนี้ ใครรักษาคุณ สีไปอิงถามอีกครั้งด้วยความสงสัย เพราะเธอรู้ว่าเคพยายามรักษาหลายวิธีแล้ว คนที่รักษาขาของเคได้ต้องเป็นหมอที่เก่งที่สุดในโลก เคเหลือบไปมองกู้หนิง เพราะเขาไม่รู้ว่าควรบอกความจริงดีหรือไม่ สีไปอิงสังเกตเห็นการกระทำนั้น และจำได้ว่ากู้หนิงเคยรักษาพ่อของเธอมาก่อน เอ๊ะ เป็นกู้หนิงที่รักษาขาของคุณใช่ไหมคะ เธอเอ่ย เคนิ่งไปชั่วครู่ เขาไม่คิดว่าสีไปอิงจะรู้คำตอบ ใช่ ฉันเองค่ะ กู้หนิงตอบ ในเมื่อเป็นเธอก็ไม่มีอะไรต้องตกใจ สีไปอิงพูดไปหัวเราะไป ไม่ช้าเคก็รู้ว่าสีไปอิงคงรู้ถึงความสามารถที่โดดเด่นไม่เหมือนใครของกู้หนิง เอาล่ะ คุณไปจัดการธุระของคุณเถอะค่ะ กู้หนิงพูดกับเค ครับ ไว้เจอกัน หลังจากเคจากไปได้ไม่นาน เฉินคายอี้ก็โผล่หน้ามา เขาได้ยินเสียงจากข้างในห้องทำงานของตนเอง เขาจึงเข้ามาต้อนรับกู้หนิง สวัสดีครับเจ้านาย เฉินคายอี้ส่งเสียงทัก จากนั้นจึงหันไปทักทายสีไปอิงกับบอดี้การ์ดของเธอ สวัสดีครับ เขาไม่รู้จักสีไปอิง จึงไม่ได้เอ่ยทักชื่อออกไป สวัสดีค่ะ สีไปอิงทักทายกลับ คนนี้คือประธานบริษัทของบริษัทฉันค่ะ เฉินขายอี้ ส่วนนี้คือเพื่อนของฉันค่ะ สีไปอิง เมิ่งตา และหนาน ฉันแค่พาเพื่อนมาเที่ยวชมบริษัทของเรา คุณไปทำงานของคุณเถอะค่ะ กู้หนิงเอ่ย ครับ เขายุ่งจริงๆนั่นแหละ ต้องวิ่งวุ่นเรื่องบริษัทตลอดทั้งวัน กู้หนิงพาสีไปอิงไปยังชั้นที่สิบแปด มีชุดน้ำชาในห้อง สีไปอิงจึงถามกู้หนิงว่า ฉันขอชงชาเองได้ไหม สีไปอิงชอบดื่มชา และเธอเคยเรียนชงชามาก่อน ตามสบายเลยค่ะ กู้หนิงตอบ สีไปอิงหยิบกาน้ำชาอี้ชิงขึ้นมา แม้ว่าจะดูเก่าไปนิด แต่ก็ยังเรียบเนียน พื้นผิวยังคงเรียบลื่น กู้หนิง นี่เป็นของเก่าเหรอ ใช่ มันเป็นกาน้ำชาที่เธอเพิ่งซื้อมา เมื่อรู้เช่นนั้น สีไปอิงก็ยิ่งเพิ่มความระมัดระวัง หลังจากน้ำเดือดแล้ว สีไปอิงก็เริ่มลงมือชงชา ก่อนอื่น เธอต้องล้างชุดน้ำชาด้วยน้ำเดือด หลังจากนั้นก็ใส่ชาลงไปในกาน้ำชา และเทน้ำเดือดลงไป รออยู่สักครู่หนึ่งก่อนที่จะเทชาลงในแก้ว เพื่อให้ได้รสชาเข้ม จึงวางที่กองชาบนเหยือกแฟเพื่อกรองกากชา ในที่สุดก็เทชาลงในถ้วยชา กู้หนิงไม่รู้เรื่องศิลปะการชงชามากนัก แต่เห็นว่าสีไปอิงได้รับการฝึกอบรมมาอย่างมืออาชีพมาก่อน ลองชิมดูสิ สีไปอิงยื่นถ้วยชาใบแรกให้กู้หนิง จากนั้นก็ลินชาให้เมิ่งตาและหนานด้วย แม้ว่าเมิ่งตาและหนานจะเป็นบอดี้การ์ดของเธอ แต่เธอก็ปฏิบัติต่อพวกเขาราวกับว่า พวกเขาเป็นสมาชิกในครอบครัวของเธอเอง กู้หนิงยกถ้วยชาขึ้นจิบ เมื่อลิ้นแตะน้ำชา มันมีรสขมเล็กน้อย แต่ก็มีรสหวานสดชื่นเมื่อค่อยๆไหลผ่านลำคอ อืม ชารสชาติดีมากเลยค่ะ กู้หนิงเอ่ย ฮ่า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  ใช่ไหมล่ะ ฉันชอบดื่มชามากจึงไปเรียนวิธีชงชา ฉันมักจะชงชาที่บ้านตอนว่าง พ่อมักจะบอกว่าฉันขโมยผลงานศิลปินชา สีไปอิงกล่าวด้วยรอยยิ้มกว้าง ไม่เพียงแต่คุณหนูขโมยผลงานศิลปินชาเท่านั้น แต่นายท่านสีและคุณชายสีก็มีมาตรฐานที่สูงเช่นกัน หนานกล่าว ทุกคนพูดคุยกันอย่างผ่อนคลายสบายอารมณ์ เมื่อเพลิดเพลินกับชาเป็นรอบที่สาม กู้หนิงก็ได้รับสายจากสู้ฉินหยิน เธอบอกสีไปอิงให้รออยู่ที่นี่ เธอจะออกไปรับสู้ฉินหยิน สู้ฉินหยินวางสายจากกู้หนิง เธอก็พบคนรู้จัก ฉินหยิน เสียงผู้ชายดังขึ้นด้วยความไม่แน่ใจ สู้ฉินหยินหันกลับไปมอง แต่เมื่อเห็นว่าเป็นใครก็มีสีหน้าผิดหวัง เขาอายุ ยี่สิบ ปี สวมชุดสูทอย่างเป็นทางการ แม้จะไม่อยากเจอ แต่เธอก็ยังทักทายเขาอย่างมีมารยาท ไง สบายดีนะ ชายคนนั้นก็คือ เจินไปเซียง เขาเคยเรียนมหาวิทยาลัยเดียวกับสู้ฉินหยินมาก่อน และยังได้รับการยอมรับโดยทั่วไปว่า เขาเป็นผู้ชายที่ดูดีที่สุดในมหาวิทยาลัยในขณะนั้น สู้ฉินหยินเคยสารภาพรักต่อเขา แต่ถูกปฏิเสธ ไม่ใช่เรื่องใหญ่ที่เขาปฏิเสธเธอ เพราะเธอไม่สามารถบังคับให้เขารักเธอได้ และเธอก็ยอมรับผลที่ตามมา อย่างไรก็ตาม เธอมารู้ในภายหลังว่า เจินไปเซียงปฏิเสธเธอ เพราะเขาคิดว่าครอบครัวของเธอธรรมดาเกินไป สู้ฉินหยินตั้งใจทำตัวไม่โดดเด่น ดังนั้นเพื่อนร่วมมหาลัยของเธอทุกคนจึงคิดว่า เธอเป็นผู้หญิงธรรมดา ตระกูลเจินเป็นตระกูลเศรษฐีในเมืองหลวง ดังนั้นเจินไปเซียงจึงคิดจะแต่งงานกับคนจากครอบครัวที่มีฐานะทางสังคมเท่าเทียมกับเขา ซึ่งนั่นคือแผนของเขาและครอบครัว เขาจะไม่แต่งงานกับผู้หญิงธรรมดา เพราะมันไม่เป็นประโยชน์ต่อธุรกิจครอบครัว เจินไปเซียงยังไม่รู้ภูมิหลังของสู้ชินหยิน พอตั้งแต่เรียนจบก็ขาดการติดต่อกัน ก็จบไปแล้วนะครับกับตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหก ในตอนนี้สู้ชินหยินก็ได้เจอกับผู้ชายที่เคยปฏิเสธรักของเธอ แล้วเหตุการณ์ในตอนต่อไปจะเป็นยังไงนั้น เราไปฟังกันต่อเลยดีกว่าครับ ไปฟังกันครับ ช่อง Mask Fiction ตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ด ฉันเกลียดเขา หากไม่นับเรื่องครอบครัว เจินไปเซียงยอมรับว่าเขาชอบรูปร่างหน้าตาของสู้ชินหยินเป็นอย่างมาก แม้ว่าจะแต่งงานกับเธอไม่ได้ แต่เขาก็อยู่กับเธอได้ตราบใดที่เธอไม่คิดจะแต่งงานกับเขา เขาไม่รังเกียจที่จะมีความสัมพันธ์ทางกายกับเธอ เป็นเธอจริงๆด้วย บังเอิญจัง แม้ว่าเจินไปเซียงจะดูอ่อนโยนและใจดี แต่ก็ยังไม่สามารถปิดบังความเย่อหยิ่งของเขาไว้ได้ สวัสดี สู้ชินหยินพูดด้วยรอยยิ้มเสแสร้งบนใบหน้า เจินไปเซียงคิดว่าสู้ชินหยินยังคงโมโหเขาไม่หาย เรื่องที่เขาเคยปฏิเสธรักเธอ ว่างหรือเปล่า ไปดื่มกาแฟด้วยกันไหม ไม่ว่าง ขอบคุณ สู้ชินหยินตอบอย่างไม่ลังเลใจ ชินหยิน เธอยังโกรธฉันอยู่เหรอ เปล่านี่ ฉันลืมไปหมดแล้ว เราสองคนไม่ได้สนิทสนมอะไรกันมากมาย เลยคิดว่าไม่มีความจำเป็นที่จะต้องติดต่อกันอีก สู้ชินหยินตอบ ก็ได้ ถ้าคุณไม่ว่างก็ไม่เป็นไร ผมขอเบอร์คุณหน่อยได้ไหม เกรงว่าจะไม่ได้ คราวนี้เจินไปเซียงเริ่มรู้สึกหงุดหงิดแล้ว เขาเป็นคนหลงตัวเอง และไม่ยอมให้คนอื่นปฏิเสธตน มีเพียงเขาคนเดียวที่สามารถปฏิเสธคนอื่นได้ ขณะที่เขากำลังจะอ้าปากพูดบางอย่าง กู้หนิงก็เดินเข้ามาพอดี วินาทีที่เขาเห็นกู้หนิง เขาก็รู้สึกว่าเธอน่าคุ้นๆ ฉับพลันนั้นเขาก็จำได้ว่าเธอเป็นใคร ดังนั้นเมื่อกู้หนิงเดินเข้ามาใกล้ เจินไปเซียงก็รีบเอ่ยทักทายด้วยความกระตือรือร้น สวัสดีครับ ขอโทษนะครับ คุณชื่อกู้หนิงใช่ไหมครับ เจินไปเซียงเคยอ่านข่าวเกี่ยวกับกู้หนิงในอินเทอร์เน็ต และคิดว่ามีเพียงกู้หนิงคนเดียวที่เหมาะสมจะเป็นแฟนสาวของเขา ค่ะ กู้หนิงค่ะ กู้หนิงตอบ เธอเห็นเขาคุยกับสู้ชินหยินจากระยะไกลแล้ว จึงคิดว่าเขาอาจจะเป็นคนรู้จักของสู้ชินหยิน ยินดีมากๆเลยครับที่ได้พบคุณกู้ ผมเป็นผู้จัดการทั่วไปของจินถงไฟแนนซ์ ผมชื่อเจินไปเซียง และบริษัทของผมอยู่ชั้นสามของตึกนั้นครับ เจินไปเซียงแนะนำตัวเองเสร็จสรรพ จากนั้นก็ชี้ไปที่ตึกที่อยู่ใกล้ๆ บังเอิญเหมือนกันที่เฟิ่งหัวเอนเตอร์เทนเมนต์เองก็อยู่ตึกนั้นเหมือนกัน แต่กู้หนิงไม่ได้เอ่ยถึง หนิงหนิง ไปกันเถอะ สู้ชินหยินไม่อยากให้กู้หนิงเสียเวลาไปกับเจินไปเซียง เธอจึงดึงแขนกู้หนิงแล้วเดินจากไป เมื่อเห็นเช่นนั้น กู้หนิงก็ตระหนักว่าสู้ชินหยินคงไม่ชอบขี้หน้าผู้ชายคนนี้ ดังนั้นเธอจึงไม่ได้พูดอะไร ปล่อยให้สู้ชินหยินจูงมือเดินจากไป เจินไปเซียงอ้าปากค้าง เพราะดูเหมือนว่าสู้ชินหยินจะสนิทกับกู้หนิงพอสมควร ในสายตาของเขา สู้ชินหยินเป็นเพียงผู้หญิงธรรมดา เธอไม่น่าจะรู้จักกับกู้หนิงที่เป็นคนดังได้ คุณไม่ชอบเขาเหรอคะ กู้หนิงถามเมื่อเดินออกมาไกลแล้ว ใช่ ใช้คำว่าเกลียดเลยก็ได้ จากนั้นเธอก็เล่าให้กู้หนิงฟังอย่างละเอียดว่าเกิดอะไรขึ้นในอดีต หลังจากที่รู้สาเหตุแล้ว กู้หนิงก็รู้สึกไม่ดีต่อเจินไปเซียง ทำไมเขาถึงเข้าหาคุณอีก เขารู้แล้วเหรอว่าที่บ้านคุณเป็นใคร กู้หนิงถาม ไม่รู้สิ แต่ฉันไม่อยากเห็นหน้าเขาอีก สู้ชินหยินเอ่ย เมื่อมาถึงห้องทำงานของกู้หนิง สู้ชินหยินก็ได้เจอกับสีไปอิงเป็นครั้งแรก และพวกเธอก็นั่งดื่มชากันอย่างเพลิดเพลิน ทั้งสู้ชินหยินและสีไปอิงต่างก็เป็นคนชอบคุย ดังนั้นทั้งสองคนจึงเข้ากันได้ดีอย่างรวดเร็ว กู้หนิงที่นั่งอยู่ด้านข้าง ฟังพวกเธอสองคนพูดคุยกันด้วยรอยยิ้ม ไม่ได้รู้สึกเบื่อแต่อย่างใด มีของอร่อยๆนับไม่ถ้วนในเมืองหลวง สู้ชินหยินพูดชื่ออาหารที่มีชื่อเสียงในเมืองหลวง สีไปอิงได้แต่น้ำลายไหล ไปกินกันเถอะ ไปกินให้หมดเลย สีไปอิงพูดขึ้น จะกินหมดเลยเหรอ กู้หนิงหัวเราะ สีไปอิงครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง จากนั้นก็พูดว่า วันนี้ไม่หมดก็กินต่อพรุ่งนี้ ยังไงซะเธอก็ไม่ได้รีบกลับบ้าน ห้าโมงครึ่ง พวกเธอจึงพากันไปหาของอร่อยๆกิน ถนนขายอาหารเปิดเกือบทั้งวัน และผู้มาเยือนจากเมืองอื่นหรือประเทศต่างๆ สามารถหาของกินอร่อยๆได้ทุกประเภทที่นี่ กู้หนิงไม่ได้รับสายหรือข้อความจากเลิ่งเชาถิงเลยทั้งวัน และเธอก็ไม่ได้ส่งข้อความหรือโทรหาเขาเช่นกัน เห็นได้ชัดว่าเขายุ่งกับงานอยู่ เธอจึงไม่อยากโทรไปรบกวนเขา ทั้งคู่ต่างเป็นผู้ใหญ่กันแล้ว และต่างก็รักกันด้วยความเข้าใจ ก็จบไปแล้วนะครับกับตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ด ในตอนนี้พวกของกู้หนิงก็ตะเวนกินของอร่อยๆที่เมืองหลวงกันนะครับ แล้วเหตุการณ์ในตอนต่อไปจะเป็นยังไงนั้น เราไปฟังกันต่อเลยดีกว่าครับ ไปฟังกันครับ ช่อง Mask Fiction ตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปด น่าเสียดาย เจินไปเซียงมีนัดสังสรรค์รวมตัวกับเพื่อนมหาวิทยาลัยหลายคน และเขาก็พูดถึงกู้หนิง เพื่อนของเขาไม่รู้จักเธอ เจินไปเซียงจึงบอกว่ากู้หนิงนั้นน่าทึ่งมากเพียงใด หลังจากนั้นเขาก็พูดถึงสู้ฉินหยิน คนที่ทุกคนต่างก็รู้จัก พวกเขาส่วนใหญ่เป็นเพื่อนสนิทของเจินไปเซียง ดังนั้นจึงรู้ว่าเจินไปเซียงเคยปฏิเสธรักจากสู้ฉินหยินและรู้ถึงสาเหตุ อย่างไรก็ตาม พวกเขาไม่คิดว่าเป็นเรื่องผิดอะไร เพราะมันเป็นทางเลือกของเจินไปเซียง คนเราย่อมมีความคิดและจุดประสงค์แตกต่างกัน ไม่ได้มีแค่เจินไปเซียงคนเดียวเท่านั้น พวกเขาก็อยากแต่งงานกับคนที่คู่ควรกันทั้งฐานะและหน้าตา หนึ่งในเพื่อนมหาลัยของเจินไปเซียงคนหนึ่งไม่รู้เรื่อง เขาจึงไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นระหว่างสู้ชินหยินและเจินไปเซียง หลังจากรู้ว่าเจินไปเซียงปฏิเสธสู้ชินหยิน เขาก็มีสีหน้าประหลาดใจ ฮะ อะไรนะ ทำไมล่ะ ทุกคนไม่เข้าใจว่าเขาตกใจทำไม ตกใจอะไร เจินไปเซียงถาม เขารู้สึกว่ามีอะไรแปลกๆ คลับคล้ายคลับคลาว่าการปฏิเสธสู้ชินหยินเป็นการตัดสินใจที่โง่มาก สู้ชินหยินเป็นคนตระกูลสู้เชียวนะ ตระกูลสู้ของเมืองหลวง นายโชคดีมากที่เธอชอบนาย ตระกูลสู้ของเมืองหลวง ทุกคนมีสีหน้าตะลึง ตระกูลสู้อะไร มีคนถาม ก็ตระกูลสู้ ตระกูลดังของเมืองหลวงยังไงเล่า เจ้าของจินหลินกรุ๊ปไงล่ะ ว่าไงนะ ทุกคนตะลึงไปตามๆกัน รวมทั้งเจินไปเซียง ถ้าสู้ชินหยินเป็นคนตระกูลสู้ เขาก็ได้พลาดโอกาสที่จะขยับฐานะทางสังคมไปแล้ว ในขณะเดียวกันก็นึกสงสัยว่า ทำไมเธอถึงไม่บอกความจริงอะไรเขาเลย หากเธอบอกเขาว่าเธอเป็นใคร เขาคงไม่ปฏิเสธเธอ เจินไปเซียงไม่สามารถบอกเพื่อนว่าตัวเองคิดอะไรอยู่ เมื่อรู้ความจริง ทุกคนหันไปมองเจินไปเซียงเป็นตาเดียว โห น่าเสียดายชะมัด อันที่จริงต่อให้สู้ชินหยินเป็นแค่ผู้หญิงธรรมดา เธอก็เป็นคนสวยมากนะ อืม ฉันคิดว่ามันเป็นโชคชะตาน่ะ เจินไปเซียงยิ้มมุมปาก สู้ชินหยินยังโสดอยู่หรือเปล่า ไปเซียง นายไปเอาเธอกลับมาสิ มีคนเสนอความคิดเห็น เจินไปเซียงยิ้ม ไม่ได้พูดอะไร แน่นอนว่าเขาจะเอาสู้ชินหยินกลับคืนมา แต่ว่าตอนนี้เธอไม่สนใจเขาแล้วนี่สิ ถึงจะเป็นเช่นนั้น เจินไปเซียงก็ยังตัดสินใจเดินหน้าต่อหลังจากที่รู้ว่าครอบครัวของเธอเป็นใคร กู้หนิงขับรถพาสู้ชินหยินกลับบ้านก่อน จากนั้นจึงค่อยไปส่งสีไปอิง เมิ่งตา และหนานที่โรงแรม แล้วถึงจะขับรถกลับไปที่บ้านของเลิ่งเชาถิงเพียงลำพัง สีไปอิงสามารถเช่ารถได้หากต้องการ และมันก็สะดวกสำหรับกู้หนิงที่จะมีรถไว้ใช้ ภายในเวลาสั้นๆ กู้หนิงกลับมาถึงบ้าน และกู้ม่านก็โทรมาพอดี กู้ม่านและถังหยุนฟ่านกลับมาจากฮันนีมูนแล้ว ตอนที่พวกเขากลับมาถึงบ้าน ถางไห่เฟิงเล่าให้ฟังว่านายท่านเลิ่งโทรมาหา ถังหยุนฟ่านและกู้ม่านจึงคิดว่านายท่านเลิ่งเอาจริงเอาจังแล้ว กู้ม่านจึงโทรหากู้หนิง บอกว่านายท่านเลิ่งอยากให้เธอมั่นกับเลิ่งเชาถิงไว้ก่อน กู้หนิงรู้สึกขบขันกับความใจร้อนของนายท่านเลิ่ง แต่เธอก็เข้าใจได้ เพราะมันยากมากที่เลิ่งเชาถิงจะตกหลุมรักผู้หญิงคนหนึ่ง ท่านคงกลัวว่าเธออาจจะเปลี่ยนใจและทิ้งเลิ่งเชาถิงไปในสักวันหนึ่ง แม้ว่าเธอกับเขาจะคิดแต่งงานกันอยู่แล้ว แต่ก็ไม่มีใครรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคต นอกจากนี้เลิ่งเชาถิงยังเป็นทหาร และมันไม่ง่ายเลยที่จะหย่ากับคนที่เป็นทหาร แม่คะ ไปฮันนีมูนมาเป็นยังไงบ้างคะ ไม่เลวเลย แต่แม่คุยกับคนท้องถิ่นไม่ได้เลย ก็มีปัญหานิดหน่อยจ้ะ กู้ม่านพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ จึงมีปัญหาในการสื่อสารกับชาวต่างชาติ ทางหยุนฟ้านสามารถช่วยเธอได้หากเธอต้องการ แต่เธอรู้สึกว่าการอยู่บ้านตัวเองนั้นสะดวกและสบายใจกว่า กู้ม่านยังคงเหนื่อยจากการเดินทาง สองแม่ลูกจึงไม่ได้คุยกันนานนัก หลังจากวางสายกับแม่ กู้หนิงก็ล้มตัวลงนอนบนโซฟาเพื่อดูทีวี เธอเพิ่งรู้ตัวว่าไม่ได้เปิดทีวีดูนานแล้ว เธอกดเปลี่ยนช่องดูไปเรื่อยๆ ยังไม่เจอรายการไหนน่าสนใจ ขณะที่กำลังจะกดปิด เธอก็เจอรายการหนังเข้าพอดี ผู้เชี่ยวชาญด้านภาพยนตร์หลายคนแสดงความคิดเห็นกับภาพยนตร์เรื่องล่าสุด ซึ่งรวมถึง Infinite Horror ส่วนใหญ่เป็นเสียงชื่นชม ซึ่งทำให้กู้หนิงอารมณ์ดี มีคนชอบ เธอก็พอใจแล้ว เกือบเที่ยงคืน ในที่สุดเรื่องเชาถิงก็กลับมาบ้าน เขาดูเหนื่อยล้า กู้หนิงจึงช่วยเขาโดยการถ่ายทอดพลังให้ เพื่อให้เขารู้สึกสดชื่นขึ้น เธอไม่ได้ถามเขาว่าไปทำอะไรมา เพราะรู้ว่ามันเป็นความลับสุดยอด เชาถิง แม่ฉันโทรมาบอกว่า คุณปู่เรื่องโทรหาคุณปู่ของฉัน และพวกท่านอยากให้พวกเราสองคนมั่นกันไว้ก่อน กู้หนิงเอ่ย ก็จบไปแล้วนะครับกับตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปด ในตอนนี้กู้หนิงกับเรื่องเชาถิงก็ได้รู้แล้วนะครับว่า คุณปู่เรื่องกับคุณปู่ถางได้คุยกันเรื่องงานมั่นของกู้หนิงกับเรื่องเชาถิงแล้วนะครับ แล้วเหตุการณ์ในตอนต่อไปจะเป็นยังไงนั้น เราไปฟังกันต่อเลยดีกว่าครับ ไปฟังกันครับ ช่อง Mask Fiction ตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้า ราชินีแห่งอนาคต เมื่อได้ยินเช่นนั้น เรื่องเชาถิงก็อึ้งไป สองสาม วินาที แต่วินาทีต่อมาดวงตาก็ฉายแววความสุขออกมา เขาจูบเธอโดยไม่ลังเลและเริ่มเปลื้องผ้าเธอออกด้วยความหลงไหล เขารักเธอมากจริงๆ วันรุ่งขึ้น เรื่องเชาถิงต้องออกเดินทางอีกครั้งตอนเจ็ดโมงเช้า ก่อนที่เขาจะจากไป เขาพูดกับเธอด้วยความรู้สึกผิดเล็กน้อยว่า หนิงหนิง ผมขอโทษนะ ช่วงนี้ผมยุ่งมาก ไม่สามารถอยู่กับคุณได้ บางทีคืนนี้ผมอาจได้กลับมาบ้าน ฉันไม่เป็นไรหรอกค่ะ คุณไม่ต้องห่วงนะ ดีแล้ว เรื่องเชาถิงจูบเธอทีหนึ่งที่หน้าผาก เดี๋ยวก่อนค่ะ กู้หนิงเอ่ยเรียกตอนที่เขากำลังจะออกจากบ้าน เธอหยิบขวดยาและยื่นให้เขา รับนี่ไป หากหมดแรงก็กินยาช่วยนะคะ อืม ขอบคุณมาก เขารับขวดยามา จากนั้นก็หมุนตัวเดินออกจากประตูไป กู้หนิงจึงกินข้าวเช้าคนเดียว ผ่านไปสักพักเคก็โทรมา ฮัลโหล สะดวกคุยไหม เขาถาม อืม มีอะไร พวกเราคุยกันแบบเห็นหน้าได้ไหม ตอนนี้ผมอยู่ที่ทำงาน ได้ เดี๋ยวฉันจะไปเดี๋ยวนี้ มาที่ชั้น สิบเอ็ด นะ บริษัทเกมของพวกเขาอยู่ที่ชั้น สิบเอ็ด กู้หนิงออกจากบ้านและตรงไปที่ชั้น สิบเอ็ด เมื่อมาถึงบริษัทของเธอ นอกจากเคแล้วยังมีคนอีก แปด คนอยู่ที่ชั้น สิบเอ็ด พวกเขาล้วนเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านไอทีและคอมพิวเตอร์ เจ้านาย เคเดินเข้าไปหากู้หนิง ขอแนะนำเจ้านายของเราให้ทุกคนรู้จักนะ เคพูดกับ แปด คนในห้อง นี่คือผู้ก่อตั้งบริษัทของเรา กู้หนิง คน แปด คนลุกขึ้นยืนและทักทายกู้หนิงอย่างพร้อมเพรียง ยินดีที่ได้พบครับเจ้านาย เคได้บอกพวกเขาไว้แล้วว่า เจ้านายของพวกเขาเป็นเด็กสาวคนหนึ่ง พวกเขาจึงไม่ตกใจเมื่อกู้หนิงปรากฏตัว ในความเป็นจริง พวกเขารู้สึกไม่ค่อยพอใจนักที่เจ้านายของพวกเขายังเป็นเด็กวัยรุ่นอยู่ พวกเขามาทำงานที่นี่เพราะเห็นแก่เค และรู้สึกเสียหน้าเมื่อรู้ว่าเจ้านายของพวกเขาเป็นเพียงเด็กสาว พวกเขารู้สึกว่ามันน่าอายที่จะต้องทำงานให้กับเด็กสาวคนหนึ่ง และไม่เข้าใจว่าทำไมเคถึงเต็มใจทำงานให้กับกู้หนิง อย่างไรก็ตาม พวกเขาเปลี่ยนใจทันทีหลังจากที่เคบอกว่า กู้หนิงทำอะไรมาบ้าง ยิ่งไปกว่านั้น พวกเขากำลังรอคอยอนาคตที่สดใสที่กำลังจะมาถึง แม้ว่าพวกเขาจะดูสงบนิ่ง แต่ภายในใจนั้นตื่นเต้นที่ได้พบกับกู้หนิงตัวเป็นๆ สวัสดีค่ะทุกคน กู้หนิงทักทายพวกเขากลับ ท่าทีของเธอทำให้พวกเขาประทับใจ ยิ่งเชื่อมั่นว่าเธอจะพาพวกเขาประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นในอนาคต เอาละเอาละกลับไปทำงานกันได้แล้ว เคพูดแล้วพวกเขาก็เดินกลับไปยังที่นั่งของตน ส่วนเคก็เดินไปที่ห้องทำงานของเขาพร้อมกับกู้หนิง บางคนเป็นเพื่อนของผม และบางคนก็เป็นเพื่อนของเพื่อนอีกที ผมไม่แน่ใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าพวกเขาทั้งหมดเชื่อถือได้ แต่จะจับตาดูอย่างใกล้ชิด แม้ว่าเคจะเชื่อใจพวกเขาในระดับหนึ่ง แต่ก็ยังต้องใช้เวลาพิสูจน์ความภักดี ดีค่ะ ส่วนกู้หนิงนั้นไม่กังวลเลยสักนิด คืออย่างนี้นะ ประเด็นคือ เกมกำลังจะออกแล้ว พวกเราทั้งหมดรู้ว่าคุณเป็นที่นิยมมาก ผมอยากให้คุณเข้าร่วมเล่นเกมกับเราเพื่อดึงความสนใจจากแฟนคลับของคุณ ให้หันมาสนใจเกมของเรา ถ้าพวกเขาได้ลองเล่น ผมมั่นใจว่าพวกเขาจะกลายเป็นแฟนเกมของพวกเราแน่นอน เคกล่าว ไม่มีปัญหาค่ะ ฉันยังไงก็ได้ กู้หนิงเห็นด้วย ถึงอย่างไรเธอก็เป็นเจ้านายของพวกเขา ควรทำอะไรบางอย่างเพื่อช่วยเคโปรโมทเกม หากเธอไม่ทำอะไรเลย คงไม่มีคุณสมบัติเป็นเจ้านายของพวกเขา ไว้ผมจะส่งตัวเกมให้คุณทีหลัง คุณลองเล่นดู จะได้รู้ว่าควรเล่นยังไง เนื่องจากเกมยังไม่วางจำหน่าย กู้หนิงจึงยังไม่สามารถดาวน์โหลดได้จากอินเทอร์เน็ต ดังนั้นเคจะส่งตัวเกมให้เธอโดยตรง ก็แค่เกม จะยากแค่ไหนกันเชียว แม้ว่าเธอจะไม่เคยเล่นเกมมือถือมาก่อน แต่ก็ไม่คิดว่ามันยากตรงไหนหากรู้วิธีการเล่น และเคก็เชื่อว่ากู้หนิงเล่นได้ เคต้องใช้เวลาครู่หนึ่งในการส่งเกมให้กู้หนิง ในช่วงเวลานี้เขาได้ให้หนังสือเล่มเล็กแก่เธอ ซึ่งอธิบายเกี่ยวกับอุปกรณ์ทุกชนิด สัญลักษณ์ และอื่นๆในเกม กู้หนิงมีความจำดี เธอจึงสามารถจำทุกอย่างได้หลังจากอ่านไปเพียงรอบเดียว ชื่อของเกมคือ Battle in the Sky หลังจากติดตั้งเกมในมือถือเสร็จแล้ว กู้หนิงก็ต้องสร้างบัญชีก่อน แต่นึกไม่ออกว่าควรใช้ชื่อในเกมว่าอะไร เคบอกว่าเธอสามารถใช้ชื่อเทพธิดากู้ได้ ดูเรียบง่าย และทุกคนส่วนใหญ่รู้จักชื่อนี้ อย่างไรก็ตาม กู้หนิงคิดว่ามันฟังดูหลงตัวเองเกินไป แต่ใช้ชื่อจริงของตัวเองก็ไม่ใช่ทางเลือกที่ดีเช่นกัน หลังจากครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง เธอก็นึกชื่อหนึ่งขึ้นมาได้ ราชินีแห่งอนาคต เธอชอบชื่อนี้มาก ก็จบไปแล้วนะครับกับตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้า ในตอนนี้ราชินีแห่งอนาคตก็กำลังจะโลดแล่นไปในเกม Battle in the Sky แล้วนะครับ แล้วเหตุการณ์ในตอนต่อไปจะเป็นยังไงนั้น เราไปฟังกันต่อเลยดีกว่าครับ ไปฟังกันครับ ช่อง Mask Fiction ตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบ ฉีซีเว่โทรมา ราชินีแห่งอนาคต ฮ่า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  ตอนนี้คุณเป็นราชินีอยู่แล้วนี่ เคพูดขำขัน ฉันจะเป็นราชินีได้ก็ต่อเมื่อ ฉันเป็นนักธุรกิจหญิงที่รวยที่สุดในประเทศนี้ กู้หนิงพูดด้วยสีหน้าจริงจัง เธอไม่เคยคิดปิดบังความทะเยอทะยานของตัวเองต่อเพื่อนสนิท แม้จะดูเพ้อฝันไปหน่อย แต่เคไม่คิดว่าเป็นไปไม่ได้ เขาเชื่อมั่นในตัวกู้หนิงมาก ไม่มีใครรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคต แต่กู้หนิงโดดเด่นในหมู่คนอายุรุ่นเดียวกัน เธอกลายเป็นมหาเศรษฐีตั้งแต่อายุยังน้อย และมีโอกาสมากที่เธอจะประสบความสำเร็จมากกว่านี้ในอนาคต เยี่ยมมาก ราชินีแห่งอนาคต เคหัวเราะ หลังจากนั้นกู้หนิงก็เริ่มเลือกตัวละครในเกม และเธอก็เลือกนักฆ่า คุณทำความคุ้นเคยกับปุ่มต่างๆก่อน จากนั้นค่อยให้สองทีมเล่นด้วยกัน เคกล่าว ได้ มีโหมดจำลองต่อสู้สำหรับผู้เล่นเริ่มต้นเล่นเกม แม้ว่าคู่ต่อสู้จะไม่เก่งมาก แต่ก็ยังท้าทายสำหรับผู้เริ่มต้น กู้หนิงเล่นโหมดจำลองต่อสู้ได้ระยะหนึ่ง เธอใช้เวลาเพียงไม่กี่นาทีในการทำความคุ้นเคยกับกฎกติกาและปุ่มต่างๆ เอาละ ฉันพร้อมจะเล่นจริงแล้วค่ะ กู้หนิงเอ่ย จริงอะ เครู้สึกประหลาดใจ เขารู้ว่ากู้หนิงไม่ใช่ผู้หญิงธรรมดา แต่ก็ยังน่าแปลกใจอยู่ดีที่เธอสามารถเล่นเกมได้ภายในเวลาไม่กี่นาที ในเมื่อกู้หนิงบอกว่าพร้อมแล้ว เขาจึงจัดทีมเล่นทันที เคหันไปพูดกับเพื่อนร่วมงานว่า ทุกคน ฟังทางนี้หน่อย ตอนนี้เรามาเล่นเกมสักตาเพื่อช่วยให้เจ้านายของเราคุ้นเคยกับเกมกันหน่อย ได้ ทุกคนตกลง ทุกคนหยุดทำงานและหยิบมือถือขึ้นมา พวกเขาล้วนเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมและคุ้นเคยกับเกมนี้มาก พวกเขาทั้งเจ็ดคนใช้ ไอ ดี นักเล่นหน้าใหม่เพื่อเล่นกับกู้หนิง เนื่องจากเธอยังเป็นมือใหม่ แม้ว่าพวกเขาจะใช้ ไอ ดี เกมนักเล่นหน้าใหม่ แต่ฝีมือเทียบเท่ากับนักเล่นเกมอาชีพ ดังนั้นทักษะการเล่นเกมของพวกเขาจึงดีกว่ากู้หนิงอย่างแน่นอน ในตอนแรก กู้หนิงเอาชนะไม่ได้เลย แต่เธอพัฒนาทักษะของตัวเองอย่างรวดเร็วจนน่าตกใจ ทุกคนจึงคิดว่า เธอเป็นอัจฉริยะในด้านเกม จึงทุ่มเทฝีมืออย่างเต็มที่ และสนุกไปกับการแข่งในครั้งนี้มาก ภายในช่วงเช้า กู้หนิงไต่ระดับจนไปถึงชั้นต้นเลเวล ยี่สิบ จากระดับเริ่มแรก เกมแบ่งออกเป็น เจ็ด ระดับ ระดับเริ่มต้น ระดับกลาง ระดับสูง ระดับพระเจ้า ระดับศักดิ์สิทธิ์ ระดับสวรรค์ และระดับไม่มีที่สิ้นสุด แต่ละระดับมี หนึ่งร้อย เลเวล ดังนั้นแม้ว่าระดับเริ่มต้นจะยังเป็นระดับที่ต่ำมากในเกม แต่โดยปกติแล้ว ผู้เริ่มต้นจะใช้เวลาประมาณ หนึ่ง สัปดาห์จึงจะไปถึงระดับนั้น ทว่ากู้หนิงใช้เวลาแค่ช่วงเช้าเท่านั้น ซึ่งนั่นน่าทึ่งมาก เจ้านาย คุณนี่มันสุดยอดจริงๆ ไม่อยากจะเชื่อเลยจริงๆ คุณทำได้ยังไง พวกเขาเอาแต่พูดชื่นชมกู้หนิงและตั้งคำถามไม่หยุด เออ พรสวรรค์มั้งคะ กู้หนิงเอ่ย ทุกคนล้วนเห็นด้วย เกมนี้จะเปิดตัวเมื่อไหร่คะ กู้หนิงถาม อีก สามสี่ วันที่จะถึงนี้ เยี่ยม ฉันคงไม่ได้อยู่ที่เมืองหลวงนานนัก เกรงว่าจะเข้าร่วมงานแถลงข่าวเปิดตัวเกมไม่ได้ ไว้ฉันจะคิดหาวิธีโปรโมทที่ดีกว่าแล้วกัน โอเค กู้หนิงคิดว่าจะกินข้าวเที่ยงที่โรงอาหารของบริษัท แต่ฉีซีเยเว่โทรมาก่อน เธอทำหน้าบูดบึ้งเมื่อเห็นชื่อผู้โทร ฮัลโหล กู้หนิงรับสาย ฮัลโหล คุณถัง ผมฉีซีเยเว่นะครับ วันนี้คุณว่างไหมครับ พวกเราจะได้ไปเยี่ยมอันหนิงด้วยกัน ได้สิคะ ที่ไหน กี่โมง ฉีซีเยเว่ยังคงวางแผนเพื่อล่อให้เธอไปติดกับ แต่เธอไม่กลัวหรอก สักบ่ายสองเป็นไงครับ บ้านเลขที่ หกสิบเจ็ด วิลล่า เอ็กซ์ เอ็กซ์ ถนน เอ็กซ์ เอ็กซ์ โอเค ฉันจะไปที่นั่น จากนั้นเธอก็วางสาย ตอนนี้ใกล้เที่ยงแล้ว เธอจึงตัดสินใจไปกินข้าวข้างนอก เมืองหลวงมีขนาดใหญ่มาก การจราจรก็คับคั่ง และสถานที่ที่ฉีซีเว่บอกก็อยู่ไกลออกไปเล็กน้อย ดังนั้นเธอจึงไม่มีเวลามากนัก ตอนที่กู้หนิงเพิ่งเดินออกจากลิฟต์ เธอก็บังเอิญเจอป่าเทียนหยาง ซึ่งกำลังถือกล่องอาหารกลางวัน ดวงตาของป่าเทียนหยางสว่างไสวขึ้นเมื่อเห็นกู้หนิง สวัสดีครับเจ้านาย โอ้ สวัสดีค่ะ เป็นไงบ้างคะ ทำงานที่นี่โอเคดีไหมคะ ดีมากเลยครับ ป่าเทียนหยางตอบ เขาไม่เคยมีชีวิตที่สมบูรณ์เช่นนี้มาก่อน เขาเคยเป็นนักฆ่า และใช้ชีวิตที่เลวร้าย ไล่ล่าและสังหารเป้าหมายอย่างต่อเนื่อง และเขาอาจจะถูกฆ่าได้ทุกเมื่อ ก็จบไปแล้วนะครับกับตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบ ในตอนนี้กู้หนิงก็ได้โชว์เทพในการเล่นเกมของเธอให้เคได้เห็นแล้วนะครับ แล้วเหตุการณ์ในตอนต่อไปจะเป็นยังไงนั้น เราก็ต้องไปติดตามฟังกันต่อไปนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปฟังกันนะครับ ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่าน สามารถสนับสนุนทางช่องได้โดยการไม่กดข้ามโฆษณา หรือว่ากด Super Thanks ให้กับทางช่องก็ได้นะครับ แล้วในตอนนี้นะครับ ทางช่องได้มีสเปรย์สมุนไพรที่ช่วยลดอาการบวม อาการอักเสบ และหยุดทุกอาการปวด เพียงแค่ฉีดก็ไม่จำเป็นต้องไปหาหมอนวดแล้วครับ สามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ แล้วก็หลังจากที่รับฟังคลิปนี้จบแล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ถึง สามร้อย ไลค์ แล้วก็คอมเมนต์ให้เกิน สามสิบ คอมเมนต์ด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ถึง คลิปต่อไปอาจจะยังไม่มาก็ได้นะครับ แล้วพบกันที่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ